ไงครับผมมา reaction วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนะ ไม่รู้อ่ะ อยากได้ว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องวะ เอาเรื่อง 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 ไม่ได้ปิดอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์โชว์โชว์อะโชว์ เอาปิดแม่งเฮ้ย เย่ ทำไมโอ้โห ทุกคน ไม่ ไม่เอา มาหา มา ผมไม่เล่นแล้วนะทุกคน เป็นเวลาตี 5ไม่รู้จะเล่นแมปอะไร สุดแล้วบทบาทห้องน้ำ โอ้ไม่ได้เข้าเว้ย Yes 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 อัปเดตแล้วอัปเดตอัปเดตอัปเดต อัปเดต What the hell ฝากคอกอัปเดตไหมวะ อัปเดตตัวอะไรมาบ้าง โอ้เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอยากรู้ บักจังวะ โอเคก็จอแดนอะ เอามาสตรีมมากดค้าง เตอร์ทำมีรอ ไม่คือ ใหม่จริง โอ้ฟอนใหม่ๆสกิบิดี้แมว อัปเดตอะไรวะ เอสโทล่า โอ้นี่ไงว้าวว้าวว้าวเอสโตก็มี เอสโตอยากเป็นไททัน ไททันเอสโตด้วย ต้องเติมไหมวะ กูยอมซื้อเว้ยเฮ้ย ลุกขึ้น อู้อัปเดตโคตรดีวะ กว่าจะอัปเดตโคตรนาน ไททันแอสโท โว้ ล็อก อ่ะ ผมอ่ะไล่คือ โล่ ติดตั้ง ไม่เคยเล่นเลยอะ แล้วผมมาอยู่แถวไหน มันกระโดดไม่ได้ จำเป็นผมต้องเดินหา โอ้ตอนนี้ มา ผมเกิดจากตรงกลาง ผมว่าผมแบบ reset ก่อน เป็นแอสโทรธรรมดาวะ ต้องเจอกู ฝ่ายพวกนี้ไม่อัปเดตนะ เอ้ยอัปเดตมั่งฝ่ายคอกมันมีเยอะแล้ว อ่ะ ไม่เคยเห็นตัวนี้ ผมอยู่ที่ไหนวะ รู้สึกย้ายอันไหนหาง่ายกว่า ทุกคนโอ้ยเยอะ ไม่ no ยาก อาบัวลุกขึ้นมา ติดตั้งไว้ให้ โอ้ คอลโลไม โอ้โอ้โอ้ว้าวมีแขนขัด อ๋อหายเลยเหรอ งั้นผม reset มันกากว่ะ โอ้โห โคตร โอ้ยากว่ะ โอ้โห ผมเล่นไม่เป็นว่ะตรงนี้ เบื่ออัดตายไปก่อน อัปเดตนี่คอกยังไม่ค่อยเลยนะแต่พวกฝ่ายเนี้ยก็ยัง ผมอยากรู้ว่ามีตัวอะไรใหม่ๆมาบ้าง โอ้โห ไม่มีอ่ะ โอ้อันนี้ผมซื้อไปแล้วอาจจะเป็นได้นะแต่มันกาก โอ้ยสกิบิดี้อ่ะ อยากลองตัวนี้ว่าตัวพ่นพิษ มีอะไรบ้าง กูเป็น ผมเป็น ด็อกเตอร์ไม่เอาอ่ะ แอสโทดีกว่า ผมไม่ได้อยากเป็น อันนี้อาวุธเยอะ ตุ้ม <laughs> กูตายเดี๋ยวเป็นไททันคาเมล่าแมนนะ ทำไมตัวกูลอยวะ อืม คลิปนี้แค่นี้แหละครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ